เทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการขับขี่รถยนต์ก็คือการเข้าโค้งที่อันตราย ซึ่งถ้าทำได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าจำเป็นก็มีวิธีป้องกัน โดยขณะที่ขับขี่เราต้องคอยสังเกตป้ายข้างทางที่กำหนดความเร็วรถเสมอก่อนเข้าโค้ง เพราะความเร็วเข้าโค้งที่กรมทางหลวงกำหนดให้นั้นเป็นความเร็วที่ปลอดภัยที่สุด ในกรณีเข้าทางโค้งมีหลักอยู่ว่า ถ้าเข้าโค้งขวาให้เราเกาะเลนซ้ายให้มากที่สุด จะช่วยให้เห็นทัศนวิสัยได้ดีกว่า เพราะโค้งจะบังได้น้อย แต่หากเราเข้าโค้งซ้ายให้เกาะเลนกลางเอาไว้ จะช่วยให้เราเห็นรถที่วิ่งสวนมาได้กว้างไกลขึ้น แต่ถ้าบางครั้งพลั้งเผลอหรือรู้เท่าไม่ถึงการเข้าโค้งด้วยความเร็วเกินกำหนดให้ปฏิบัติดังนี้ แตะเบรกอย่างแผ่วเบาทีๆหลายครั้ง สลับกับการเร่งน้ำมันเล็กน้อย ให้เครื่องมีแรงฉุดถ่ายกำลังลงไปถึงล้อทำให้รถมีแรงเกาะถนน มือต้องถือพวงมาลัยรถให้มั่นคง โดยช่วยประคองพวงมาลัยทั้งสองมือ และจำไว้ว่าห้ามเหยียบคลัตช์ในทางโค้งอย่างเด็ดขาด รวมทั้งห้ามเปลี่ยนเกียร์ ห้ามเหยียบเบรกอย่างแรง เพราะจะทำให้รถหลุดโค้งได้ทันที ขณะที่รถเข้าโค้ง เรายังต้องคอยระวังรถที่จะสวนมาในโค้งอีกด้วย การหลบหลีกให้ยึดทฤษฎีหลบออกซ้ายเสมอครับ จะช่วยให้ปลอดภัยได้ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ จริงๆแล้วยังมีเทคนิคในการขับขี่ให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆ อีกหลายอย่าง เช่นเบรกแตกกระจกหน้าระเบิด ขับรถตกน้ำหรืออื่นๆ ซึ่งเราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีไว้เพื่อตัวเองและผู้ร่วมทาง แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่ได้นำเสนอมา ผมอยากจะบอกว่าการขับขี่ให้ปลอดภัยผู้ขับต้องมีสติใช้สายตา มีสมาธิ ไม่ดื่มสุราหรือยาเสพติดอันตราย ใช้รถใช้ถนนอย่างเคารพกฎจราจร มีน้ำใจให้แก่กัน และไม่ประมาท นั่นคือจิตสำนึกความปลอดภัยซึ่งควรสร้างสมไว้เป็นสัญชาตญาณและอุบัติเหตุบนท้องถนนคงจะเกิดขึ้นน้อยลง หรือเกิดขึ้นได้ก็ไม่รุนแรงเหมือนก่อน ขอให้โชคดีในการใช้รถใช้ถนนครับ